ครับต้นนี้รากเน่านะครับ เราจะใช้สองตัวนะครับในการอ่ารักษานะครับในการฆ่าเชื้อนะครับอ่าอันนี้เขาผสมถังใหญ่ไว้แล้วนะครับ อันนี้ชุดนี้พันลิตรนะฮะนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการราดโรคโคนเน่านะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะราดแล้วอ่า
ไปชุ่มๆที่คอเลยนะ
อย่างนี้ก่อนเลย อย่างนี้ก่อนเลย
ใช่ใช่ ทั่วทั่ว
รอบต้นรอบต้นรอบต้น โอเค
ครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเราเห็นว่าเขาเป็นรากเน่าโคนเน่านะก็ไฟท็อปตรงเนี้ยคือจะเน่าหมดเลยนะ แล้วเราก็ทำการรักษาด้วยซับนาคีซอยนะคะ
เน่า
แล้วก็ทรัพย์มณีดำนะสองตัว เราผสมแล้วก็ลดใช้บัวลดน้ำนะ
ใช่ค่ะ
จากคลิปเก่าของเรานะ มันไม่ตาย มันไม่ตายนะคะ แตกยอดใหม่ ผ่านมาก็หลายเดือนมาก มันพยายามที่จะรักษารักษาระบบรากให้แข็งแรงตอนนี้คือน่าจะระบบรากดีขึ้นแล้ว
คาดหวังเยอะไหมอ่ะ
ไม่คาดหวังว่าครั้งแรกก็จะ
ต้องต้องถามเจ้าของแปลงคาดหวังเยอะไหมครับ
ก็ทีแรกก็คือแบบ กลัวยังไงก็ไม่รอด เพราะว่าหนึ่งมันเป็นทางน้ำไหลผ่าน
อ่า ต้นนี้นะคะ
ใช
เป็นทางน้ำไหลผ่าน
่
เวลาฝนตกน้ำก็จะผ่านะ ผ่าต้น
ใช่จะผ่าต้นแล้วคือต้นอ่ะ มันแบบ มันไม่ไหวแล้วไง มัน มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเป็นรากเน่าโคนเน่าอ่ะบางคนเขาบอกยังไงก็ไม่รอด ถ้ารากเน่าโคนเน่าขนาดนี้
อืม
แต่พอมาเจอยาตัวนี้ เออ มันรู้สึกดีขึ้น
อันเนี้ยรากเน่าโคนเน่าของแท้นะเดี๋ยวมามาดูใกล้ๆนะ
ใช่
มาดูใกล้ๆนะคะ อยากให้ดูใกล้ๆ เนี่ย ถ้าจะถ้าจะสังเกตนะ มันจะมีรอยเก่าเนี่ย เป็นน้ำเยิ้มหมดนะบริเวณเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยทุกรากนะแล้วเป็นทุกรากนะ
อันนี้เปียกๆนี่รอยรดน้ำ
อันนี้มันเปียกเพราะว่าเรารดน้ำมันเราเพิ่งรดน้ำ
เขาเพิ่งรดน้ำมัน
เนี่ยแล้วเป็นทุกราก เป็นทุกราก
ใช่ค่ะเป็นทุกรากเลย
รากเน่าทุกราก แต่ว่าตอนเนี้ยรากดีขึ้นทำไมถึงบอกว่าดีขึ้นดูสิ เนี่ยมันเนื้อมันเริ่มแดงอะ่ะ มันเริ่มจะจะหายแล้วอะ่ะ
ก่อน ใช่
แล้วต้นมันก็ขยายนะ แล้วไอ้เข็มที่ฝังไว้อะ่ะหลุด
ยอดใบ
นี่ดูสิ นี่คือทำทุกวิถีทางนะ เข็มที่ฝังไว้หลุดแล้วอะ่ะ หลุดแล้ว แล้วก็แตกยอดดี
แตกยอด
ทีนี้เราก็เหลือแค่บำรุงนะคะบำรุงอาหารเข้าไป
ใช่ฉีดฟอยล์
อืม
กับปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องปุ๋ยน้ำทรัพย์นาคี
อ่าบำรุงอาหารเข้าไป เหลือแค่นั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรับปรุงดินด้วย
ยังไงก็ไม่ตายแล้วต้นเนี้ย
รอดรอดรอดชัวร์เพราะว่าแผลที่ต้นเขาไม่มีเขาจะเป็นที่ระบบรากพอเรา
ครับ
มันเป็นที่ระบบรากเราจะดูแลง่าย เราแค่ฉีด ฉีดระบบรากฉีดดินบ่อย
ฉีดดินบ่อยๆ ฉีดดิน